รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรากลับมาพบกันเช่นเคยนะคะในรายการรักเมืองไทยใช่เลยชุดรอยยิ้มที่ปลายด้ามขวานค่ะ ถึงแม้ว่าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นยังมีความสูญเสียเกิดขึ้นอยู่บ้างแต่การพัฒนาในด้านต่างๆก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ จากสภาพภูมิศาสตร์พื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีจุดแข็งค่ะท่านผู้ชมในด้านของความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางธรรมชาติ ฉะนั้นทางจังหวัดยะลานะคะได้ใช้จุดแข็งในด้านความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาตินำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อเปิดรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ จุ๋มกำลังหมายถึงผืนป่าที่มีชื่อว่าฮาลาบาลา พื้นป่าแห่งนี้นะคะท่านผู้ชมได้รับการเปรียบเทียบว่ามีความอุดมสมบูรณ์ไม่แพ้กับป่าอเมซอนของประเทศบราซิลเลยล่ะค่ะ เรามาติดตามความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าผืนนี้กันค่ะ ท่านผู้ชมคะ การเดินทางไปที่อำเภอทานโตจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราจะเข้าไปยังผืนป่าฮาลาบาลานั้น ต้องใช้เส้นทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์ จากอำเภอเมืองยะลา ถึงอำเภอเบตงค่ะ เส้นทางสายใหม่นี้ รัฐบาลได้สร้างขึ้น ทำให้ร่นระยะการเดินทางจากเมืองยะลาถึงเบตงได้ สามสิบ นาที แถมเส้นทางนี้ยังใช้เป็นเส้นทางขนส่งสินค้าจากประเทศไทยไปยังประเทศมาเลเซีย เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยค่ะ นอกเหนือจากนั้น สองข้างทางค่ะท่านผู้ชม ถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ ยังเต็มไปด้วยความสวยงามของธรรมชาติ ทั้งสองข้างนั้นเป็นภูเขาค่ะ มีต้นไม้เขียวชอุ่ม แต่สำหรับจุดตรงนี้เป็นสะพานที่สร้างขึ้นเพื่อทอดข้ามเขื่อนบางลาง ทีมงานของเราหยุดรถทันทีค่ะ ขอบันทึกภาพความสวยงามแบบสุดๆนี้มาฝากท่านผู้ชม เชิญชมเลยนะคะ
ครับจังหวัดยะลาเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเรามีป่าฮาลาบาลานะครับที่เป็นป่าดงดิบชื้น ที่สำคัญแห่งหนึ่งในโลกนะครับที่ยังดำรงความอุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่านานาพันธุ์มีต้นไม้นานาชนิดนะครับและที่สำคัญที่สุดนั้นในความเป็นป่าดงดิบ และเป็นพื้นที่ธรรมชาตินั้นปัจจุบันเรายังมีเงาะป่าซาไกซึ่งเป็นคนพื้นถิ่นนะครับหรือทางภาษามาลายูเขาเรียกว่าออรังอัสลีเป็นคนดั้งเดิมในพื้นที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทำมาหากินอยู่เก็บของป่าอยู่ในพื้นที่นะครับก็ยังมีมาให้พี่น้องประชาชนคนทั่วไปได้ได้เห็นได้ได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตอย่างดั้งเดิมของเงาะเงาะป่าซาไก ซึ่งยังคงมีอยู่ในในปัจจุบันนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะคนที่ยืนใกล้ๆจุ๋มเนี่ยนะคะก็คือแบมาดาโอะค่ะแบเป็นคนทันโตปะ
ทางตัวครับ
ค่ะอยู่ในพื้นที่ตรง
ครับ
ตรงที่บริเวณนี้เลยเหรอ
บริเวณนี้ครับ
บ้านอยู่นี่
บ้านสติสองครับ
สันติสอง
สติสองครับ
นะคะแล้วแบทำไมถึงได้มีโอกาสเจอกับพวกกลุ่มซาไกลคะ
พอดีผมลงทำงานที่นี่ก็เจอกับผมก็จะกินข้าวนะ
อ๋อค่ะ
เออไม่มีข้าวอยากกินก็ว่าเออแบบโอ้อยากกินข้าวด้วยมีไหมข้าวสารก็ว่าเออได้ได้
แล้วเขาพูดภาษาเราได้เหรอคะ
พูดภาษาเราได้
อ๋อเขาไปเรียนมาจากไหนอะแบ
นะ
เขาอยู่ในป่าแล้วเขาไปเรียนมาจากไหนอะ
นี่ ไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วเขาก็มาขอความช่วยเหลือจากแบ
ครับ
นะคะหัวหน้ากลุ่มกลุ่มนี้เขาชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อมาแซครับ
มาแซ
ครับ
อ๋อเขาจะเป็นคนลงมาจากเขา
เออลงมาจากเขา
แล้วก็มาหาแบที่บ้าน
มาผมที่บ้าน
เหรอคะเออแล้วก็บอกว่าขออาหารอยากได้ข้าว
เราจะจะเอาอาหารอะไรซื้อซื้อข้าวสารซื้อใบจ่ายยาเส้นอย่างนี้
อ๋อเขาชอบสูบ
มาลงกินข้าว
ใบจาก
ใบจ่ายครับ
แล้วก็ชอบใบจากมันต้องม้วนด้วยยาเส้น
ครับครับ
อ๋อค่ะแล้วแบก็ให้เขา
หายครับ
เหรอคะ
เออ
เลี้ยงเขาเงี้ย
ลง เออมันลงสองสามวันก็ลง
สองสามวันก็ลงมาหา
ครับ
อ๋อ
เอออยู่เอ่อสักไก่นี่อยู่กับผมนี่ประมาณเจ็ดปีแล้วครับ
เหรอคะ
ครับ
อ๋ออยู่กันมาเจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแล้ว
นานนะคะ
นานแล้ว
ค่ะแล้วแบร์เคยมีโอกาสขึ้นไปบ้านเขาไหม
ไปครับ
เหรอคะ
เออ
กี่ครั้ง
สามครั้งแล้ว
เจ็ดปีไปกันสามครั้ง
เจ็ดปีสามครั้ง
อุ้ยปีละไม่ถึงสองครั้งเลยอะ
ไม่ควรผมไม่อยากไปนะ
ทำไมคะ
<laughs> ไล่เดินนะ
มันเหนื่อย
เหนื่อย
ใช่ไหมคะลึกไหมคะอยู่ลึกไหม
เลิกเลย
เหรอคะ
ครับ
เคยมีคนที่เข้าขึ้นไปหาเขาไหมคะ
ไม่มีครับ
เหรอ
ครับ
ทำไมถึงไม่มีไปไม่ถูก
ไปไม่ถูกนะ
แล้วพวกนี้ค่ะถ้ามีคนขึ้นไปเขาพูดด้วยไหม
พูด
พูดด้วยอ๋อค่ะ
ครับ ถ้ามีอะไรก็พอลงมาบอกว่าคนคนว่าที่ในป่าคนก็ยังไม่ดีใช่ไหมคนไม่ดีก็ลงบอกว่าเอ้าแบบมีคนไม่ดีข้างบนนะ
อ๋อเหรอคะ
มาช่วยบอกเลย
เหรอคะ
ครับ
คนไม่ดีคือ
ไม่รู้ผมบอกอันนั้นมันตัดไม้หอมอะไรนะ
อ๋อแบโอปกติแบโอรู้วิถีเขาไหม
ครับ
ว่าเช้าเขาตื่นกี่โมงเขาทำอะไรบ้างอะ
ไม่ได้ทำอะไรนะ
ฮะ
ใครพวกไอ้นี่
พวกนี้ค่ะ
พวกนี้มันลงไปเอาไอ้นั่นกินหัวมันไปนั่นนะ
อ๋อเขากินหัวมัน
อยู่ในป่ากินหัวมันนั่นข้าวสารไม่มีเป็นอาหารครับ
เป็นอาหาร ค่ะกินหัวมันเป็นอาหาร
ครับ
แล้วเวลาเขาคลอดผู้หญิงเขาคลอดลูกอะค่ะ
เวลาครอบต้นต้นอะไรว่าครอบต้นมะพร้าวก็ชื่อมะพร้าว
อ๋อหมายถึงคลอดข้างบนนั่นเองอะก็เหมือนคนโบราณที่มีหมอตำแยอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่ไหมไม่ต้องไปโรงพยาบาล
ครับ เออเออครับ ไม่ต้องไปโรงพยาบาล
เอ่อคลอดตรงนั้นแล้วการตั้งชื่อก็คือถ้าคลอดใต้ต้นไม้อะไรก็จะตั้งชื่อเด็กก็คือให้เป็นต้นไม้นั้น
ครับ เออเออ อ่าตัวใหม่นั้นอีแซนี่มันครอบต้นกล้วยนะ
อ๋ออีแซแปลว่ากล้วยเป็นภาษามาลายู
เออกล้วยนี่ภาษามาลายู
ค่ะก็ชื่อไอ้กล้วย
อีแซกล้วย
ง่ายดีค่ะการจดจำค่ะก็อย่างเงี้ยนะแบร์เนอะ
ครับ
สำหรับแบร์แบร์มีความรู้สึกยังไงกับพวกเขาอะ
รู้สึกดีวันนี้
รู้สึกดี
ครับ
ค่ะแบร์รักพวกเขาไหม
รักเหมือนกัน
เหรอเหมือนเป็นญาติกันไหม
เมื่อเป็นยากนะ
เหรอคะ
ครับ
แล้วแบร์ช่วยเขาอย่างนี้มาตลอดเหรอ
ตลอดนะ
แล้วแล้วแบร์เอาตังค์ที่ไหนมาช่วยเขาอะ
ตัดยางเอา
อ๋อ ท่านผู้ชมคะเห็นไหมคะนี่แหละค่ะน้ำใจที่งดงามของชาวไทยมุสลิมค่ะแบร์เนี่ยตัดยางนะคะรับจ้างรับจ้างตัดยาง
ครับ
ค่ะก็มีรายได้พอจะเลี้ยงตัวเองกับครอบครัวได้แต่เมื่อตัวเองมีความผูกพันกับชาวซาไกนะคะก็เปรียบเหมือนเป็นญาติเขามีอะไรเข้ามาพึ่งพาแบ่งปันให้กับพวกเขาด้วยน่ารักจังเลยค่ะเพราะนั้นนั่นท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองให้แบร์เป็นล่ามนะคะคุยกับซาไกต้องคุยกับกล้วยป่ะคะ
นะ
คุยกับตากล้วยป่ะ
ได้นะ
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ครับ <laughs> Bisa meduk ni taruh lu rokok.
กล้วยมัน
Isak lagi. Ha, mari sini dulu nak, nak tanya.
อืมนะ
Ha.
อืม
Tengok dia tu.
ท่านผู้ชมคะนี่ค่ะในกล้วย หรือว่าเรียกว่าภาษา
Pisang.
พีแซ
ครับ
ค่ะกล้วยกล้วยพูดไทยได้ป่ะ
Pun Melayu.
พูดมาลายูอ่าพูดมาลายูพูดมา
Melayu.
พูดมาลายูนี่ภาษาไทยนะพูดมาลายู
Bahasa Thai ไม่เป็น
ไม่เป็นเป็นเนี่ยภาษาไทย นะ
Pun Melayu เป็น
กล้วยกล้วยกล้วยอายุเท่าไหร่แล้ว
เอ้ไม่รู้เลยนาอายุ
อ๋อท่านผู้ชมคะ
เขาบอกไว้ถูก
อายุไม่รู้ค่ะเพราะกล้วยไม่รู้ว่ากล้วยเกิดวันที่เท่าไหร่
Tak ingat.
อย่างนี้ถือว่าแก่ยังแก่ยังแก่ แล้ว
Tua lagi.
Okey.
ไม่ใช่หนุ่มๆเหรอหนุ่มๆป่ะ
Tua lagi.
Tua doh.
Ah, wakil dah.
อ๋อเขามีเมียไหมคะถามเขามีเมียไหม
Eh, bini dah lagi.
Dia besar-besar dah anak dah dia dah tua dah.
Anak, anak pergi dah.
Pas dia tu.
Anak pergi semua.
Lima.
ว่าลูกห้าคนนะ
โอ้กล้วยมีลูกห้าคน
<laughs>
มีเมียกี่คน
Bini pergi.
Benda.
คนเดียวอ๋อกล้วยผู้ชายมีเมียได้กี่คน
Ya, คนเดียวครับ เออให้อาเต้boleh tino boleh orang tino pergi.
Amo.
Ha. Sekat boleh boleh baik.
Sore hok besar tu.
Boleh bini lagi.
Dak dak lagi.
Boleh bini lagi lah.
Dak tak ada bini lagi. Tu kita tengok hari tu.
Oh, ว่ามีคนเดียวนะ
อ๋อท่านผู้ชมคะ เผ่าซาไกรักเดียวใจเดียวค่ะอืมแล้วไม่คิดชอบคนอื่นแล้วเหรอ
Hmm.
ชอบคนอื่นอีกไหมแม่ถาม
Nak itu rasa kena hak lain tak?
Tino tak ada. Tino tak ada. Laki tak ada.
ว่าผู้หญิงไม่มี
เมื่อกี้คงสรุปผิดค่ะไอ้ที่รักเดียวใจเดียวมันเป็นความจำเป็นนะคะเพราะว่าผู้หญิงไม่มีคือมีน้อย เหรออ๋อผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
ครับ
เหมือนกัน
และอยู่ป่านะกล้วยกลัวอะไรที่สุด
Duk lewat takut gapo hak kali tak tak.
Takut.
Hak takut sama kali.
Takut itu.
Takut gapo kali? Takut rimah ke takut?
Takut rimah
ว่าเสือ
กลัวเสือ
กลัวว่าเสือ
Takut rimah tu lah dia.
ตื่นแต่เช้าพระอาทิตย์ขึ้นกล้วยก็ตื่นแล้วใช่ปะอ่าตื่นแล้วกล้วยทำอะไร
Bangun pagi buat gapo tak?
Tak ada buat gapo gati.
Apa?
Tak tak bangun tu do saja dia ngo tak ada makan gapo makan gapo tak ada tak ada gapo ni. Kalau ada gapo boleh makan. Kalau kalau nasi boleh taruh nasi.
นั่นเด้อ นั่นเด้อว่าตื่นว่าไม่มีกาแฟไม่มีอะไรจะกินนะก็อยู่อย่างเดียวอย่างเดียวแบบนั้นเลย
Gitu.
นี่เธอชอบกินกาแฟมากเลย <laughs> อยู่แล้วไม่มีอะไรจะกินเธออยากกินกาแฟ
ไม่มีข้าวอยู่
Mau
อ๋อ
แบบนั้นเลย
ไม่มีข้าว
อ่าไม่มีข้าว
อืม
แล้วกล้วยอยู่ข้างบนเนี่ยกล้วยใส่กางเกงแบบนี้ป่ะ
Ni
ปากกาแบบนี้หรอ
do tak pakai cawa.
ดูอะไร อ๋อ
Bek kemarin.
มันมันใส่แบบสมัยเก่านะ
อ๋อค่ะไม่ใส่
ครับ ไม่ใส่
Cari kako, cari nutup apa tu
ตอนนี้มันถอด ออกหมดเลยนี่เสื้อเนี่ยนี่
bek bek kemarin.
อ๋อ
กางเกง
Ni nak pecah ni dah malu lah ni.
อืม
<laughs>
อะไรคะเขาว่าไงคะ
<laughs> แต่นี่มันจะต้องมันลืมมันอายมันมันผ้าไม่มี
อ๋อ
Kalau ada dalam dia ni seorang
อ๋อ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 ไม่ได้ไม่ได้
เออ
cawak tu tak apa, cak pun harus.
อ๋อค่ะคืออยู่ข้างบนนี้ใส่ผ้า
เออ ใส่ผ้า
Eh, saya pak.
อ๋อแล้วผ้าไปเอามาจากไหนคะ
แบบเดิม ปลัดเข้ามา
อ๋อแต่อันนี้คือประหลัดให้
Eh,
อ๋อชอบไหมนี่สวยไหม
sui.
สวยอ๋อชอบแบบนี้
เออ
Eh, palat hai.
อ๋อประหลัดให้มา <laughs> ประหลัดเขาไม่อยากเห็นแล้วโป๊อะเดใช่เปล่า
ใช่
ใช่ใช่ไหมกล้วยกล้วยอยากได้อะไรอ่ะ
Nak apa tak?
กล้วยชอบอะไรอยู่ลงมาข้างล่างเนี่ยจะเอาอะไร
Ha, nak apa tak?
Nak berah.
ว่าข้าวสาร
อยากได้ข้าวสาร
Berah lepas tu mama.
ครับมาม่า
อยากมาม่า
Mama nak
โอ้กล้วยอยากกินมาม่า
kapung.
โอ้
Kapung ki ni nama mama.
อ๋อ
เออมันชอบกินนี่มาม่านี่
อ๋อมาม่าก็ชอบกิน
อ่า มาม่ากินห่อเดียวก็อยู่ได้
เหรอ
Kena
เออ
lah kapung.
อ่ะแล้วอันเนี้ย
เออ
Cina kema boleh nasi. Makan nasi waktu makan.
เออมันเก็บมันข้ามันกินกับข้าวอะปลากระป๋องเนี่ย
กินกับข้าว
ครับ
อ่า
Hmm, kacau.
มันชอบกินนะ
ค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชมคะเราก็ได้เรียนรู้วิถีของซาไกจากปากคำของซาไกพันธุ์แท้นะคะซึ่งสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยปรับตัวเข้ากับพวกเราได้ก็คือภาษา ที่ไม่ทราบว่าเรียนมายังไงแต่พอที่จะพูดได้ก็สื่อความหมายกับแบรู้เรื่องนะคะแล้วก็ยังได้ภาษาไทยกลางเนี่ยค่ะนิดหน่อยแต่น่าจะฟังรู้นะคะพวกเขายังรักแล้วก็ยังอยากอยู่ป่าเหมือนเดิมค่ะยังไม่อยากมาใช้ชีวิตแบบนี้เพียงแต่ว่าอาหารนะคะพอได้ลิ้มรสอาหารที่แบร์ส่งให้จะถูกใจอะค่ะก็คือข้าวสารนะคะแล้วก็ชอบดื่มกาแฟใช่ไหมแบร์ใช่ไหมกล้วยอ่าแล้วก็ที่สำคัญค่ะบอกว่ามาม่าก็ได้นะคะงั้นเดี๋ยวทางทีมงานเราเนี่ยก็จะจัดไว้ฝากแบร์ไว้ไว้ให้พวกเขาได้ทานกันค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวจิมจะให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะคะตั้งแต่สรีระของเขาว่าคนป่าเนี่ยค่ะเขาต้องมีสรีระอย่างไรถึงจะสามารถปรับตัวอยู่กับป่าได้อย่างมีความสุขและพวกเราค่ะก็สังวรอยู่ว่าเราจะไม่ทำลายวิถีของพวกเขาเราอยู่กันแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะเขาก็คือเพื่อนมนุษย์ของเรานั่นเองนะคะ ท่านผู้ชมคะนี่คือสาวๆซาไกค่ะแต่ถ้าจะถามอายุนะคะคงจะตอบไม่ได้เพราะทุกคนไม่รู้ว่าเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรนะคะแล้วก็ชื่อก็ยังยังไม่รู้ค่ะบางคนก็ไม่มีชื่อเขาไม่รู้จักชื่อกันและกันนะคะเนี่ยค่ะจะดูลักษณะผมเห็นไหมคะก็จะหยิกเหมือนเหมือนเงาะป่าที่เรียกเงาะป่านะคะผมจะหยิกนะคะตาจะสวยคือขนตางอนไม่ต้องใส่ขนตานะขนตางอนจมูกโด่งนะคะผิวคล้ำแล้วก็ลักษณะจะไม่สูงอะค่ะ ดูเท้าพี่ชมดูเท้าสินะเท้าจะใหญ่มาก เหมือนเหมือนคนโบราณนะคะเพราะว่าจะต้องเดินป่านะคะดูเท้าจะใหญ่มากอันนี้เป็นเสื้อค่ะท่านผู้ชมขานี่เป็นเสื้อเช้าเวลาอยู่บนเขาจะใส่เสื้อแบบนี้นะคะอันนี้มีประโยชน์นะคะเนี่ยท่านผู้ชมทำเป็นเหมือนเหมือนเหมือนจิงโจ้อะค่ะหน้าท้องใส่ของได้เขาก็เอาผ้าห่อของไว้อะนะคะ แล้วชนเผ่าเนี่ยจะขี้อายด้วยค่ะ จากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมคณะก็ได้พาทีมงานของเราเดินเท้าค่ะเข้าป่าไปประมาณสองกิโลเมตรนั่งเรือข้ามทะเลสาบฮาลาบาลามายังหมู่บ้านจุฬาภรณ์เก้าค่ะ
ที่นี้ครับเป็นหมู่บ้านจุฬาภรณ์เก้าเป็นที่อยู่ของอดีตกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยหรือกลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์มามาลายานะครับที่เคลื่อนไหวต่อสู้และก็ต่อมา ได้ร่วมกันออกมาร่วมพัฒนาชาติไทยมาอยู่กันที่นี่นะครับได้สัญชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้านหลังของผมเนี่ยนะครับที่เห็นเป็นที่ลุ่มเนี่ย ขณะนี้เนี่ยระดับน้ำได้ลดลงอย่างมากนะครับซึ่งขณะนี้ผมก็ได้บอกให้ทางหมู่บ้านนะครับช่วยกันได้คำนวณเพื่อจัดทำโครงการขุดลอกขึ้นมาผมก็จะผลักดันให้ทำการขุดลอกให้เป็น ช่องทางการคมนาคมทางเรือจาก ทะเลสาบฮาลาบาลานะครับมาเข้าถึงหมู่บ้านจุฬาภรณ์จะกลายเป็นเส้นทางสำคัญที่เดินทางมาจากทางเรือนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้การเดินทางมาเข้าหมู่บ้านจุฬาภรณ์เจ็ดทางรถยนต์นั้นค่อนข้างจะยุ่งยากลำบากเพราะว่าต้องผ่านเส้นเส้นทางที่คดเคี้ยวขึ้นภูเขาลงภูเขานะครับถนนหนทางก็ชำรุดเป็นเป็นหลุมเป็นบ่อแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเส้นทางนี้ สามารถจะเข้ามาทางเรือนะครับในในบริเวณทะเลสาบฮาลาบาลาได้ทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าเราขุดลอกให้เรือสามารถจะเข้ามาสู่ในในพื้นที่นี้ได้นะครับก็คือ ส่วนที่เป็นด้านหลังของของกระผมนี้นะครับถ้าหากได้มีการขุดลอกออกมาด้านหลังนี้ก็จะได้เป็นเป็นเอ่อ เป็นเอ่อเป็นทะเลสาบนะครับเป็นส่วนที่เชื่อมโยงกับทะเลสาบเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่เพราะว่าที่นี้นี่ก็ได้มีญาติพี่น้องของกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่มาเลเซียหรือสิงคโปร์เองก็พยายามที่จะเข้ามา เยี่ยมญาติที่นี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าการเดินทางเข้ามาเนี่ยไม่ ยุ่งยากลำบากนะครับเพราะเพราะนั้นถ้าหากได้มีการขุดลอกแล้วก็สามารถจะ เข้ามาทางเส้นทางเบตงนะครับมาลงเรือที่ท่าท่าตาพะเยาจากท่าตาพะเยาก็สามารถจะนั่งนั่งเรือมาที่นี่ได้อย่างสะดวกนะครับได้เป็นการชมธรรมชาติในทะเลสาบฮาลาบาลาตลอดเส้นทางมาจนถึงมามาขึ้นมาขึ้นที่ท่าที่นี่มาเข้ามาชมความสวยงามของหมู่บ้านจุฬาภรณ์เจ็ด และจุฬาภรณ์เก้านะครับแล้วก็ได้มาชื่นชมธรรมชาติของป่าซึ่งมีทั้งน้ำตกมีทั้ง พันไม้ต่างๆนะครับทั้ง มีมีสัตว์ป่ามีผีเสื้อมีนกต่างๆโดยเฉพาะโดยเฉพาะนกเงือกนะครับนานาพันธุ์ที่อยู่ที่อยู่แถบนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะสนับสนุนการการท่องเที่ยวในเขตทะเลสาบและป่าฮาลาบาลานี้นี้ต่อไปแล้วก็จะเกิดเกิดประโยชน์ กับพี่น้องประชาชนซึ่งขณะนี้อยู่บริเวณรอบทะเลสาบด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ทางจังหวัดจะได้ผลักดัน กันต่อไปในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ
และก็พากันเดินลุยเข้าไปชมความสวยงามของธรรมชาติ และวิถีชีวิตของชนเผ่ากันนะคะ โดยมีพี่น้องชาวซาไกเป็นไกด์ผู้นำทางอีกด้วยค่ะ สดชื่น สวยงาม ชุ่มฉ่ำ เย็นสบาย หายเหนื่อยค่ะ
น้ำตกที่อยู่ในเขตหมู่บ้านจุฬาภรณ์เก้านะครับห่างจากหมู่บ้านประมาณ เกือบสองกิโลนะครับ ต้องใช้วิธีการเดินเท้ามาอย่างเดียวนะครับวันนี้ผมกับ คณะนะครับ ซึ่งนำทางโดยซาไก กลุ่มซาไกก็ได้มาถึงน้ำตกแห่งนี้ซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยงามมากนะครับเป็นน้ำน้ำตกที่มีความสูงน้ำใสสะอาดนะครับธรรมชาติร่มรื่นก็เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ ที่
จะสามารถสามารถมา ชื่นชมความงดงามในผืนป่าฮาลาบาลาแห่งนี้ในเขตหมู่บ้านจุฬาภรณ์เก้านะครับ
ท้องฟ้าที่สดใส หาดทรายทะเลสีคราม แมกไม้นกน้อยดูช่างงามเจ้าบินไปตามตามคลื่นลม หากมีเวลามาเที่ยวชม สุขล้ำสวยสมชมถิ่นไทย บันทึกสองข้างทาง ทุกสิ่งทุกอย่างประทับใจ คนไทยจะอยู่ที่ไหน มีรอยยิ้มมีน้ำใจ เมืองไทยของเรา ทุกทิศท่องเที่ยวไป ประเพณีไทยงดงามสืบสานเลนล้านให้จดจำเก็บความดีงามอยู่คู่ไทย มอบรักรักไว้เป็นอุ่นไอ พวกเราชาวไทยใจผูกพัน บันทึกสองข้างทาง ทุกสิ่งทุกอย่างประทับใจ คนไทยจะอยู่ที่ไหน มีรอยยิ้มมีน้ำใจ เมืองไทยของเรา บันทึกสองข้างทาง ทุกสิ่งทุกอย่าง
ท่านผู้ชมคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ใฝ่หาความสวยงามของธรรมชาติ ถ้ามีโอกาสได้มาที่ผืนป่าและทะเลสาบฮาลาบาลาสักครั้งหนึ่งก็คงต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันละค่ะว่าที่นี่คืออเมซอนแห่งอาเซียน จุ๋มอยากให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสมาเยือนกันสักครั้งนะคะ แล้วจะบอกว่าภาคใต้นั้นไม่น่ากลัวเลยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สัปดาห์หน้ารอติดตามชมนะคะ จุ๋มพาท่านผู้ชมเยือนประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ